โอ้โห ได้แค่2ตัวคนดูจะได้ไหมเนี่ยรอบนี้ปัง โอ้โห เฮ้ยผมบั๊กแบบนี้ ใหญ่ไหมโอ้นี่ไง โอ้โห ในที่สุด สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวัน ถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVIP ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง 3 เท่ากันเลย แพ็ค MVIP แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจนับค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 7 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจนับค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox ใน map Grow a Garden กันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำผลไม้ยักษ์กันบอกได้เลยว่าผมเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนและในคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ผมจะหัดทำผลไม้ยักษ์กัน และในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำต้น Bone Blossom กันนั่นเอง เนื่องจากว่าต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่แพงที่สุดนะตอนนี้แล้วไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เพราะว่าผมเห็นหลาย ๆ ช่องเนี่ยเขาพูดกันว่าต้น Bone Blossom เนี่ยเป็นต้นที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็อาจารย์เจนเดลเนี่ยเขาก็บอกไว้แล้วว่าต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่แพงที่สุดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแพงหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยละกัน ซึ่งเราสามารถรับเมล็ดเทพๆได้จาก Prehistoric Quest ได้เลย เราสามารถคลิกแล้วก็เลือกอันที่ 2 Show me the Quest ได้เลย และเราเนี่ยก็สามารถทำ quest ได้เพื่อรับเมล็ด Bone Blossom นั่นเอง ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมจะ skip เอาละเรามา skip แล้วก็มารับเมล็ด Bone Blossom กันเลยดีกว่า ตอนนี้เนี่ยผมน่าจะได้เมล็ด Bone Blossom มาอยู่ในการครอบครองแล้วแหละเรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ skip มาเรียบร้อยแล้ว ก็ได้รับ quest มาทั้งหมดเลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รับให้หมดแล้วก็เริ่ม start quest ใหม่กันเลย หลังจากที่เราได้รับเมล็ดมาแล้วเนี่ยเมล็ดก็จะอยู่ในคลังของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราไปทำการปลูกเมล็ดกันเลยละกัน เอาละเดี๋ยวเรามาปลูกเมล็ด Bone Blossom กันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ต้องรื้อต้นนี้ออกไปก่อนก็คือต้น lilac ของผมนั่นเอง เรียบร้อยตอนนี้เนี่ยส่วนของผมก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้คือโล่งมากอะใช้คำว่าโล่งสุดๆได้เลยเดี๋ยวผมขอเคลียร์สัตว์เลี้ยงอีกนิดหน่อยละกันผมจะเคลียร์ให้หมดเพราะว่าผมเนี่ยจะปลูกต้น Bone Blossom ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ระยะเวลานานสักแค่ไหนกันแต่ว่าผมไปเจอสูตรมาก็คือให้ใช้เจ้าตัวของน้องไทรเซราทอปหรือว่าเจ้าตัวของสามเขาเนี่ยมาใช้ในการเร่งการเจริญเติบโตของต้น Bone Blossom นั่นเองเดี๋ยวผมจะปลูกต้น bone เอาไว้มุมนี้ละกันอ่ะผมจะปลูกไว้ตรงนี้เอาทำไมปลูกไม่ได้เนี่ยอ่ะปลูก เอานี่ปลูกได้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมต้องรอให้น้องเขาโตก่อนเอาละเดี๋ยวเรามาปล่อยเจ้าตัวของน้องสามเขากันเลยดีกว่าเพราะว่าสามเขาเนี่ยมันสามารถเร่งการเจริญเติบโตให้กับต้น Bone Blossom ของผมได้ผมจะปล่อยให้หมดเลยละกันเท่าที่ผมมีเนี่ยแล้วก็เท่าที่ผมใส่ได้ตอนนี้ผมใส่ได้แค่5ตัวเท่านั้นเรามาดูกันเลยว่าจะโตหรือเปล่าตอนนี้ต้องรอให้น้องสามเขาเนี่ยทำงานแล้วล่ะตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่วิเจ้าตัวของน้องไทรเซราทอปเนี่ยก็จะเริ่มชนต้น Bone Blossom ของผมแล้วแหละผมจะเร่งการเจริญเติบโตด้วยการรดน้ำไปด้วยละกันโอ้โหตั้งนานเพิ่งโตได้แค่ 8-9% ผมว่าเจ้าตัวของน้องสามเขาเนี่ยน่าจะชนไม่กี่ทีมันก็น่าจะโตแล้วแหละนี่ชนแล้วปึ้งหนึ่งนี่ไงติดด้วยเดี๋ยวผมขอเก็บผลไม้ให้หมดก่อนละกันเดี๋ยวมันก็ชนอีกชนอีกปังชนแล้วนี่ไงปั๊มผลรัวๆกันเลยช่วงนี้ชนอีกไหม ชนอีกไหมโอ้โหคือผลออกเยอะมากสำหรับต้น Bone Blossom เนี่ยโอ้โหตะกี้ผมเก็บได้ไม่เยอะอ่ะรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าต้นไม้ของผมน่าจะโตได้เต็มที่แล้วแหละเอาล่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำผลไม้ยักษ์กันโดยเราจะใช้น้องสามเขาคู่กับน้องเหมียวซึ่งความสามารถน้องเหมียวเนี่ยถ้าน้องเขาไปนอนตรงจุดไหนเนี่ยผลไม้ในตรงนั้นหรือว่าณจุดนั้นเนี่ยมันจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นโอ้โหคือดีมากๆและน้องสามเขาเนี่ยก็มีความสามารถที่จะเร่งการเจริญเติบโตอีกแต่ว่าผมต้องรอ cooldown ประมาณ1นาที10วิกว่าๆเพื่อที่จะปล่อยเจ้าตัวของน้องเหมียวลงไปอ่ะเหลือเวลาอีกไม่มากผมจะเคลียร์ผลที่ผมไม่ต้องการละกันอ่ะผมจะติ๊กดีๆหน่อยเดี๋ยวเผลอทำลายต้นไม้ทิ้งไปนี่ผมซวยเลยนะอ่ะผมต้องเอาตรงนี้ออกก่อนละกันและผมมาดู cooldown ก่อนว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะตอนนี้ประมาณ1นาที30วิกว่าๆยังมีผลงอกอีกไหมถ้าไม่มีเนี่ยน่าจะดีแล้วแหละอ่ะประมาณนี้ละกันขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราต้องรอปล่อยน้องเหมียวลงไปละกันอ่ะเรามาดูนี่ใกล้ได้แล้วอ่ะเราจะปล่อยน้องเหมียวลงไปตอนประมาณ1นาที10วิละกันอ่ะเราจะเริ่มปล่อยน้องเหมียวไปอ่ะประมาณนี้ผมจะเริ่มปล่อยน้องเหมียวไปละอ่ะปล่อยน้องเหมียวลงสนามไปตอนนี้เนี่ยผมปล่อยไปอ่ะผม ก็กดถูกนะแต่ทำไมมันกดไม่ติดเลย เอาไม่ติดเลยน้องเหมียวโอ้โหคือกว่าจะกดติดคือ มันกินเวลาไปเยอะแล้วว่านี่ผมว่าน่าจะไม่ทันแหละรอบแรกเราน่าจะไม่ทันน่าจะวางช้าไปแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนว่าจะทำได้หรือเปล่าอ่ะเราจะรอให้น้องเหมียวเนี่ยมานอนตรงจุดที่เราต้องการละกันรอบแรกเนี่ยเราจะลองแบบไม่ปักสปริงเกอร์มาดูกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะน้องเหมียวนอนแล้วตอนนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงชนแล้วโอ้โหไม่ใหญ่เลยครับต้นเล็กๆเองรอบนี้เราได้แบบไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่เอาใหม่เอาใหม่เราเก็บแล้วก็ทำใหม่ดีกว่าเรามาดูกันที่รอบที่2แล้วกันว่าจะทำได้หรือเปล่าตอนนี้เนี่ย cooldown ของเจ้าตัวของไทรเซราทอปก็ใกล้ได้แล้วแหละผมน่าจะวางเป็น basic สปริงเกอร์แถวๆนี้ก่อนละกันแล้วก็ปล่อย Moon Cat ไปเลยละกันมาเรามาดูกันว่ารอบนี้จะติดหรือเปล่าเนี่ยรอบที่แล้วเราทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่รอบนี้ต้องได้แล้วไหมต้องรอให้น้องเขามานอนแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะวางสปริงเกอร์แบบรัวๆกันเลยละกันตอนนี้เหลืออีกประมาณ50 กว่าวิเรามาดูกันว่าจะได้ไหมรอบนี้เนี่ยผมวางก่อนเพราะว่ารอบก่อนหน้านี้ผมวางช้าไปมันทำให้น้องแมวเนี่ยนอนช้าก่อนเจ้าตัวของไทรเซราทอปรอบนี้ผมวางเผื่อไว้ประมาณเกือบ10 วิเลยอะเรามาดูกันว่าจะได้ไหมมา น้องเหมียวมานอนใกล้ๆหน่อยโอ้โหขนาดนี้ผมมองมุมสูงนะเนี่ยน้องเหมียวยังไม่มานอนตรงใกล้ๆผมเลย ผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้เลยไหม หรือว่าต้องไกลกว่านี้เนี่ยรอให้น้องเหมียวมานอนแล้วกันผมจะพยายามให้น้องเขาเนี่ยนอนกันเยอะๆนี่ตรงนี้แหละผมคิดว่าน่าจะได้แล้วผมเนี่ยก็จะเอาไอ้ผลเล็กๆเนี่ยออกก่อน จะได้ไหมเนี่ยรอบนี้จะทันไหม ไทรเซราทอปชนหน่อยตอนนี้เนี่ยวงตรงนี้ได้เยอะเลยผมว่าน่าจะได้เอาผมวาง basic ตรงนี้เลย2ชิ้นจะได้ไหมปึ้มโอ้โห เฮ้ยผมทำได้แล้วตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะใหญ่แล้วแหละแต่ ผมอยากได้ใหญ่กว่านี้อ่ะโอ้โหตอนนี้เนี่ยเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมอยากเช็คราคาจังเลยเราต้องไปเอา เขาเรียกว่าอะไรนะที่แว่นขยายอ่ะ นี่เขาต้องเอาแว่นขยายตรงนี้เอาเรามาดูกันเลยว่าลูกแรกราคาเท่าไหร่ลูกนี้ราคา8ล้านลูกนี้ล่ะลูกนี้13ล้านโอ้โหนี่ขนาดผมไม่ได้ปัก master สปริงเกอร์นะมันยังโอ้โห10ล้านเลยรอบนี้ผมว่าได้เดี๋ยวผมขอเก็บผลพวกนี้ก่อนละกัน เพราะว่ามันยังไม่ใหญ่พอเท่าที่ผมต้องการเอาละเดี๋ยวเรามาลองใหม่อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันเอาละเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาลองกันอีกสักรอบนึงตะกี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ใหญ่แล้วนะแต่ว่าผมว่ามันน่าจะต้องใหญ่ได้มากกว่านี้อะตะกี้มันแค่ลูกละ10ล้านเองตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ10วิกว่าๆเดี๋ยวผมจะเอา พวก Master Sprinkler วางแล้วกันผมว่าวงเท่านี้น่าจะพอได้แต่ ผมไม่กล้าวางเลยคนดูถ้าผมวางไปเนี่ยน่าจะเสียของอะรอให้มันอยู่ประมาณ1 นาทีกว่าๆแล้วกันแล้วผมค่อยวางเพราะว่าผมต้องดูลายแมวด้วยถ้าแมวมันเดินไปตรงที่ Master Sprinkler ไม่ถึงเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเสียของและเอาละรอบนี้เราจะปล่อยเจ้าตัวของน้อง Moon Cat ลงไปแล้วมาดูกันว่ารอบนี้จะเป็นยังไงปล่อยไปแล้วและผลที่มันออกมาไม่ค่อยใหญ่เนี่ยผมจะไถทิ้งแล้วกันลูกนี้ผมไถทิ้งแน่นอนอ่ะลูกอื่นมีอีกไหมตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องรอให้น้องเหมียวเนี่ยเดินไปตรงที่มันมีสปริงเกอร์อยู่ผมไม่รู้ว่าน้องเขาจะนอนตรงไหนไม่รู้อะตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละมั้งเดี๋ยวผมขอปัก Master Sprinkler ให้มันอยู่ตรงกลางแล้วกันเพื่อที่มันจะได้ทั่วถึงอะเรามาดูกันเลยว่าน้องเหมียวเนี่ยจะนอนตรงโซนไหนขอให้มันนอนตรงโซนที่มันมี Master Sprinkler แล้วกันอะผมขอวางตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอให้แมวน้องเขาเนี่ยมันนอนตรงช่วงกลางๆแล้วกันผมว่าตรงนี้ไหมนอนไหมหรือว่ายังนอนแล้วตรงนี้นอนแต่ว่าตัวเดียวโอ้โหเสียดายมากๆเป็นตัวเดียวแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวปัก Godly อีกอันนึงแล้วกันมา advance อีกอันนึงมา จะได้ไหมชนชนปังชนเลยปังโอ้โห เฮ้ยรอบนี้ก็ใหญ่เอ้ยรอบนี้ก็ไม่ธรรมดานะรอบนี้เนี่ยโอ้โห แต่เสียดายอย่างหนึ่งคือผมว่ามันไม่น่าจะแพงเดี๋ยวผมขอเช็คราคาหน่อยแล้วกันว่ามันแพงไหมรอบนี้เนี่ย โอ้โหรอบนี้ก็ ผมว่ามันก็ ไม่ธรรมดานะรอบนี้6 ล้านอันนี้10 ล้านโอ้โหผมว่ามันยังเล็กไปว่ะคุณดู มันต้องเอาใหม่อ่ะ ยังไงเราต้องทำใหม่อ่ะเก็บก่อนแล้วผมจะเอาไปขายผมบอกเลยว่าผมจะต้องทำให้มันใหญ่กว่านี้อ่ะ ยังไงผมก็ต้องเอาให้สุดอะรอบนี้เรามาขนาดนี้แล้วเราต้องเอาสุดแล้วไหมมาเรามาทำกันที่รอบต่อไปกันเลยดีกว่ามาดูกันว่ารอบนี้จะทำได้หรือเปล่าตอนนี้เนี่ยเหลือ1 นาที 10 วิปล่อยเลยละกันมาน้องแมวปล่อยเลยนี่น้องแมวปล่อยไปแล้วเรามาดูกันว่ารอบต้นมีผลอะไรงอกไหมถ้ายังไม่มีเนี่ยถือว่าดีเลยมาดูกันว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่าต้องรอให้ประมาณ30 วิกว่าๆแล้วกันเดี๋ยวผมจะวางไอ้พวก basic sprinkler เนี่ยเพิ่มแล้วก็ godly เนี่ยผมว่ามันมีเยอะผมวางดักทางไว้หน่อยแล้วกันไอ้ตรงนี้มันก็กว้างอยู่แล้วนะผมว่าต้องวางดักทางประมาณ2มุมตรงนี้อ่ะเพื่อที่จะให้น้องเหมียวเนี่ยมันมาใกล้ๆหน่อยผมว่าน่าจะประมาณนี้น่าจะพอมั้งผมปักเผื่อไว้หน่อยแล้วกัน กะไว้ว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมจะทำแล้วแหละให้มันใหญ่ที่สุดอะมาตอนนี้เหลืออีกประมาณ26วิอ่ะผมต้องเตรียมก่อนละมา น้องเหมียวต้องนอนประมาณโซน โซนกลางๆแล้วกันให้มันโดน Master Sprinkler ด้วยจะดีมากๆน้องเหมียวนอนหน่อยน้องนอนหน่อยให้นอนตรงกลางๆเนี่ยโซนกลางๆหน่อยมา น้องเขาจะนอนตรงไหนผมรอดูลายแมวเดินเนี่ยตอนนี้โอ้โหคือเดินกันมั่วเลยถ้ามันนอนสัก2ตัวเนี่ยผมว่ากำลังดีเลยเฮ้ยตรงนี้ได้น้องน้องนอนตรงนี้เลย แต่ว่าอีกตัวหนึ่งยังไม่มาตัวหนึ่งยังไม่มามาไหม เฮ้ยมา3ตัวเลยไหมรอบนี้3ตัวเลยไหม โอ้โหได้แค่2ตัวคนดูจะได้ไหมเนี่ยรอบนี้ปังโอ้โห เฮ้ยผมบั๊กแบบนี้ใหญ่ไหมโอ้นี่ไงโอ้โหในที่สุดผมก็ทำได้รอบนี้ราคาเท่าไหร่เรามาลองเช็คกันดูก่อนเลยละกันตะกี้ชื่ออะไรเนี่ยโอ้โหมือผมสั่นหมดแล้ว38 ล้านเฮ้ยอันนี้ล่ะอันนี้ไม่ค่อยแพงนี่19 ล้านติดทองเท่าไหร่200 ล้านโอ้โห เฮ้ยกว่าเราจะทำได้มันไม่ง่ายเลยคนดู เอาล่ะตอนนี้เราก็ทำผลไม้ยักษ์ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมว่าแค่นี้มันก็ใหญ่มากๆแล้วนะสำหรับผมคือนี่ผมซูมสุดแมปเนี่ยมันก็ใหญ่มากๆแล้วอ่ะโอ้โหเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำสถานะให้กับต้น Bone Blossom ของเราแล้วกันเรามาดูกันเลยว่าจากราคาตอนนี้เนี่ยที่อยู่ที่200กว่าล้านเนี่ยเราจะสามารถทำให้มันเป็นระดับพันล้านหมื่นล้านแสนล้านได้หรือเปล่าก็ต้องมารอกันที่ EP หน้าละกันซึ่ง EP นี้ผมไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันและที่สำคัญเลยใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers หรือว่าจะเป็นเกมมือถืออื่นๆก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจนามังค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดมานานกว่า7ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจไหนหรือว่าอยากได้แพ็กเกจไหนเนี่ยก็อย่าลืมทักเข้าไปสอบถามก็ได้ที่ร้านเจนามังค้า Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป LD Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวันหรือแพ็กเกจรายเดือนราคาที่ประหยัดมากๆผมก็ขอแนะนำว่าไปจัดกันได้ที่ร้านเจนามังค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ